โอเค วันอยู่ใน Terraria part ที่8แมว9โอเค วันนี้เรามีภารกิจคือฆ่าบอส Empress of the Light ซึ่งตอนเราไปฟาร์มมาเราแอบฆ่า Empress of the Light มาหนึ่งตัวนี่เลยตะเกียง damage 80 โอกาส critical strike 34% และใช้ mana แค่ 20 เมื่อเรา off ดีๆเนาะอ่ะแล้วต่อมา เราต้องการ Empress of the Light เพราะเราต้องการ Stellar 2เป็น item โจมตีที่คล้ายๆกีตาร์อย่างนี้เนาะแต่ว่ามันจะเป็น ยิง projectile ออกไปเป็นแบบ homing ติดตามศัตรู โอเคตอนนี้เราตะเกียงก็มีตามนี้เลย ตะเกียง แล้วก็หนังสือรถเกาะ เซตที่ใช้เป็นเซต Spectre เซต Spectre รักๆเลยนี่ หลักๆนี้เลย ส่วนหัว เป็น hood ก่อนเนาะ ส่วนหัววูดบวกพลังกัน6เมื่อสวมใส่ แล้วได้รับ damage จากศัตรู ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ อันนี้มาแล้วไหมนี่ เมื่อ ศัตรูโจมตีใส่แล้วเรา นี่เลย สามารถดูเลือดศัตรูแต่ว่าจะแลกมากับ damage ที่เบามาก แล้วก็โอกาส critical strike น้อยลงด้วย แต่เมื่อสวมใส่ แบบนี้ อันนี้เรียกไม่ถูกเหมือนกัน จะบวก damage มาเป็น 80 พลังป้องกัน เมื่อสวมใส่เมื่อ monster เราโจมตี monster ก็จะอย่างนี้เลย จะมีวิญญาณขาวๆออกมาช่วยสร้าง damage นี่เลย นี่เลยนี่ขาวๆตีนี่เลย เพราะฉะนั้นเราจะสลับกัน อย่างแรกเลย stage แรกของบอสเราจะใช้เป็น damage แต่ต่อมาถ้าเลือดเราถึงครึ่งหลอดเราก็จะเปลี่ยนเป็น นี่เลยเป็นเซตดูดเลือด แล้วต่อมา เราใช้เป็นนี่เลย เป็น โล่กระดองเต่าเนาะโล่ ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย นี่เลย เมื่อเลือดต่ำกว่า 50% หรือถึง 50% จะได้รับ damage น้อยลง 25% เมื่อเราเล่นกับเพื่อนก็อันนี้จะแชร์ให้เพื่อนด้วยรับ damage น้อยลง 25% โอเค เราใส่ไปแทน RQ เลย โอเค ของลงเกมหมดแล้ว เหลือแค่น้ำยา น้ำยาอย่างนี้เลย วิ่งเร็ว ฟื้นฟู HP บวกพลังป้องกันอีก 8 หน่วย regen mana ฟื้นฟูมาน่ะ รัด damage น้อยลง บวกพลังโจมตี 10% แล้วก็น้ำยาสามัญเนาะ โอเคน้ำยาสามัญประมาณนี้เลย ชึบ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  เราขอค้ำยานี้เพิ่มหน่อย วัตถุดิบเราไม่พอเหรอ อ๋อใช่ นี่หมด หมด ไหนนี่โอเคจะได้ ดีหน้าเรามีบ่อน้ำส่วนตัว ฮึบครับไปเลย ใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาอ๋อ ไม่ต้องก็ได้เพราะนี่ก็โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดแต่น้ำยาไปเลย ชึบ ชึบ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  เอาอีก2ขวดแล้วก็น้ำยา HP โอเค นี่เลย2ขวดปุ๊บปุ๊บ สีเลย ฟื้นฟู HP โอเค เสร็จมาแล้วเรียบร้อยที่เหลือแค่ปั๊บนู่นปั๊บนี่นิดหน่อยแล้วก็ไปเจอกันอ๋อใช่ Empress of the Light เป็นบอสที่มี2เฟส เฟสแรกเลย เป็น ตอนกลางคืนเมื่อตอนคืนจะเป็นแบบบอสตีธรรมดาเลยตีแบบบอสทั่วไปแต่ถ้าในโหมดตอนเช้า จะเป็นแบบ first kill นะแบบทีเดียวตายเลยแค่เราโดน skill นิดเดียวแล้วก็ไปหวันเลย เพราะฉะนั้นเราจะ เอาแค่ Stella 2ส่วน Summon ดาบเทอราปิสมานี่เราน่าจะไม่ได้ฟาร์มเนาะเพราะมันฟาร์มค่อนข้างยากนิดหนึ่ง โอเค อันนี้เวลาตี 3ของเกมเนาะโอ้เราไม่ทันแล้วสงสัยต้องไปเจอกันอีกรอบ โอ้ใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็จะ craft นี่เลย สำหรับค่าบุฟฟิชรอน แร่ เรามีไม่เอ่ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเค นี่เลย เป็นดาบจากเปโอมคิมสัน ไม่ใช่จะโจมตีศัตรู เมื่อโจมตีศัตรูจะมีสถานะให้ศัตรูเลือดออกอย่างนี้เลย เพราะแต่มันติดค่อนข้างยากเนาะ แป๊บหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ประมาณนี้เลยนี่ทำให้ศัตรู นี่ติดสถานะเลือดออกโอ้ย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  ทำนองนี้เลย ต่อมาเป็นดาบจาก biome ของ jungle เราต้องการสปอร์
Day 2.
นี่เลยสปอร์แล้วก็เล็กในแล้วก็ทวัน มาครับเป็นนี่เลย เมื่อโจมตีไป จะมียากมานี่ เป็นทะลุบล็อกเลย แต่สมัยก่อน damage บอกเลยว่าแรงมากแต่โดน nerf มาเป็นอย่างนี้ แต่ก็จะมี projectile พวกออกไปเนาะนี่อย่างนี้เลย damage ก็โอเคพอสมควรสำหรับต้นเกม นี่เลย แล้วก็ติดพิษด้วยอยู่ประมาณ1หน่วย แล้วต่อมาเป็นดาบของ อันนี้เลย เหลือ3อันไหนเอ่ย obsidian มีโอเค เราต้องการ20อัน นี่เลย ทิ้งไป ว่าโจมตีจะมีโอกาสให้จะมีโอกาสระเบิดใส่ศัตรู แต่ค่อนข้างน้อยเนาะว่าโจมตีอยู่แล้วระเบิดปุ้ม ก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วต่อไป เป็นมุรามาสะ นี่เลย มุรามาสะหาได้จาก dungeon ต้องเปิดกล่องก่อนเนาะต้องเปิดกล่องก่อนแล้วก็มีโอกาสเจอ โอเคนำมารวมกันก็จะเป็น ดาบไนเชด เดี๋ยวเราขอเก็บของนิดหนึ่ง ขอเก็บของนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ไป craft Nightshade กันเลย โอเค ดาบ Nightshade สามารถ craft ได้ใน Demon Altar หรือแท่นบูชานั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราไป ปุ๊บเดี๋ยวเราไปเช็คที่นู่นด้วยแล้วกัน ใส่ไป ฮึบ โอเคมาถึงแล้ว ลงไปเลย ชึบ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  นี่เลยครับที่แท่นบูชานี่เลย ได้แล้วดาบไนเชด แล้วต่อมาเป็นดาบ Excalibur ครับได้จากแร่ของบอสเหล็กทั้ง3ตัว นี่เลย แร่ปุ๊บครับเป็น ดาบ Excalibur แล้วต่อมาเป็นทูไนเชดทูไนเชดใช้ แร่จาก บอส Mechanic ทั้ง3ตัวอย่างละ20อัน นี่เลยเป็นทูไนเชด สีอาจมึนๆหน่อยเนาะเพราะอันนี้รู้สึกว่าจะโดน nerf มาแต่ว่าจะ buff เรื่องความเท่ สมัยก่อนบอกเลยเป็นอะไรที่เท่มากแล้วก็เป็นดาบที่ craft ค่อนข้างยากเลยในสมัยก่อน แล้วต่อมาเป็น Two Excalibur ใช้แร่เขียวจำนวน22อัน 22อัน นี่เลย แล้วก็มา craft รวมกันเป็นอ้อไม่พอนี่นะ24ใช่ไหมเอ่ย นี่เลยใช้24อัน ปึ๊บเป็น Two Excalibur การสวิงจะกว้างขึ้น ไม่เหมือนกับตอนเป็น Excalibur แบบเดี่ยวๆเนาะ นี่เลย สวิงจะกว้างขึ้นปึ๊บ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 อย่างนี้เลย นำทั้งสองมารวมกันแล้วก็ดาบจาก กิจกรรม Solar Eclipse ที่ drop จากตัวบอสผีเสื้อเลย ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย นี่เลย Broken Hero Sword มารวมกันเป็นดาบนี้เลย Excalibur เดี๋ยว Excalibur นี้ Terra Blade นี่เลยปลอกชิเมน Terra Blade เป็นดาบตีทะลุทะลวง ถึงแม้จะโดนเนื้อขนาดไหนก็ยังแรงเหมือนเดิม นี่เลยตีทะลุทะลวง แค่นี้ก็ damage ปาไป 2,000 แล้ว บอกเลยแรงมาก ยังเหมือนสมัยก่อนเป๊ะเลยยังไงดาบนี้ก็ยังขี้โกงอยู่ดี โอเค แล้วต่อมาเป็นเกราะ เราใช้มีเกราะนี้เลยของ ซ้าย ปึ๊บกระดองเต่าปึ๊บโอเคแล้วก็ อันไหนเอ่ยจำได้ว่าเก็บมาเยอะอยู่ นี่เลย แล้วก็แร่เขียวปึ๊บ แร่เขียวอีกแล้วเพิ่งไปฟาร์มมันแมป โอเค เป็นเซตเต่า ส่วนหัวบวกพลังป้องกัน21ส่วนตัวบวกพลังป้องกัน27ส่วนขาอ้อแร่ไม่พอ อ๋อแร่หมดอีกแล้ว โอ้ยแร่หมดอีกแล้วว่า โอ้โห โอเคเดี๋ยวฟาร์มลอกนอกแล้วกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเราครับเป็นนี่ก่อนเลย ส่วนตัวจะมีอยู่2 สเต2 phase ด้วยกัน อันนี้บวกพลังโจมตีแต่จะลดพลังป้องกัน ส่วนตัวบวกพลังป้องกันแต่จะลด damage ก็เป็นแบบแชร์ๆกันเนาะแชร์ๆกัน ส่วนหัวบวกพลังป้องกัน23ปึ๊บ นี่เราครับเป็นป้องกันก่อนเนาะโอเค ส่วนหัวเราไม่ต้องเนาะเราต้องการส่วน ตัวอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ส่วนกางเกงอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์มกันเลยทีเดียว อ๋อใช่ งั้นเรา craft ปีกไปด้วยเลย เพื่อประดับเท่ๆเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร ประดับเท่ๆประดับเท่ๆนี่เลย เมื่อสวมใส่ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะนี่อย่างนี้ อ๋อใช่เราใส่ปีกนี้อยู่ อย่างนี้เลย ก็การบินโอเคไม่ถึงกับแย่มาก เราใส่มันเซตเต็มเลย โอเค อันนี้ไปประดับเฉยๆ นี่เลย โอเค ของที่เราเก็บเสร็จแล้วเรียบร้อย แต่เราจะจัดแจงที่ตอนที่เราสู้กับบุ๊ฟฟิชรอนไม่ได้อธิบายง่ายๆหน่อยอ๋อใช่ มีน้องคนหนึ่งถามมา เมื่อเข้า hunt mode ควรฆ่าบอสตัวไหนเป็นอย่างแรก แนะนำเลยเป็นบอสหนอนเหล็กเนาะ บอสหนอนเหล็กจะมีแค่2 phase ด้วยกันในการ ต่อสู้กับเรา phase แรกเลยจะปล่อยลูกน้องมา ลูกน้องเมื่อโจมตีเสร็จเราจะมีการพุ่งชนแล้วก็ยิงเลเซอร์ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ แลกมาด้วยจำนวนที่เยอะมาก และต่อไปเป็นหัว นอนบอสหนอนเหล็กตัวนี้จะ มีโอกาส เมื่อเราอยู่ต่ำใกล้ๆกับหนอน มันจะบีบรัดตัวเรา ค่อยๆบีบค่อยๆบีบ แล้วก็ เอาหัวมาชนเรา ซึ่งแนะนำอย่าโดนมันบีบเด็ดขาด เพราะ damage ของมันอยู่ประมาณ 400 ถึง 500 ถ้าเกราะเราไม่หนาพอ damage 400 ถึง 500 ตรงนี้จะเป็นทางห่วงเดียว ถ้าโดนส่วนตัวส่วนอะไรก็ damage อยู่ประมาณ 60 ถึง 70 แต่ว่าพลังป้องกันบอกเลยว่าต่ำมากสำหรับบอสตัวนี้ เช็ครอบ บอส mechanic บอส mechanic บอส mechanic นี่เลย พลังป้องกัน0พลังโจมตี 420 HP 150,000 153,000 นี่เลย แต่ว่า ถึง damage จะเยอะพลังป้องกัน0แต่ก็แลกมากับลูกน้องที่ตีดอกละ 120 แล้วก็มีโอกาส knockback ได้ นี่ไม่สามารถถูก knockback ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฆ่า Empress กันตอนคืนเลยกันเนาะ ยาเราเรียบร้อย นี่เรียบร้อยอ๋อใช่ summon เราใช้เป็น summon ตัวนี้เลย ได้จากกิจกรรม UFO เมื่อเรียก UFO มา ต้องเรียก UFO ที่ประมาณแถวๆนี้เนาะ นี่เลย นี่เลย นี่แถวๆเกาะลอยฟ้าอย่างนี้เลย จะมีโอกาสเกิด พอ จะเป็นUFO ที่บินสำรวจอย่างเงี้ย นี่บินอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย เอาตัวไปใกล้ๆแล้ว ให้มันสแกนเราจนเป็น เครื่องมันเป็นสีแดง และก็กิจกรรมก็จะมาเลย แต่ว่าขอเตือนไว้ก่อน ถ้าไม่มีฟาร์มดีๆ ดีไม่ดีเราอาจจะซิมองเท่งก่อนบอสก็ได้ เพราะบอสมันมีการโจมตี3 stage stage แรกจะยิงเลเซอร์ดิงออกมา phase ที่2ยิงเลเซอร์ใส่เราเป็นแบบกระจายอย่างนี้เลย stage ที่3จะยิง missile ใส่เรา missile ของเอเลี่ยนก็อยู่ประมาณ200 200 หรือ250นี่แหละ ก็ประมาณนี้เลย แต่ว่าจะมีอีก phase หนึ่งเป็น phase สุดท้ายเลยแบบ ถือว่าเป็น phase ที่น่าจะ ยากที่สุดจะเป็นการไถ เมื่อ UFO ชาร์จเลเซอร์แล้วก็จะถ่ายใส่เรา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง โหดพอสมควรเลย เมื่อสมัยก่อนสามารถเอาไป ทำเป็น bug ได้แต่รู้สึกว่าตอนนี้เขาจะ buff ไม่ให้มันถูกรังแกได้ เดี๋ยวเจอกันตอนสู้บอสเลย โอเคใกล้ถึงเวลาแล้ว อย่างแรกเลย arena ช่วย Page of the Right ก็จะเป็นทางยาวๆอย่างนี้เลย บล็อกที่เราใช้จะเป็นบล็อกนี้เลยสามารถซื้อได้จาก MBC แต่ว่าจะเป็นทางด้านส่วนผสมเนาะ จะเป็น อันนี้ อันนี้เลยอ๋อบังอันนี้เลย ราคาอยู่ประมาณ9โกกับอีก40เงิน บล็อกอันนี้ต้องผสมกับ slime 1อันกับบล็อกหิน2อัน ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ยขอบล็อกหินสัก2อัน นี่เลยมาครับลงกันในนี่เลยนี่ตรงนี้เลย จะได้เป็นบล็อกนี้เลย เมื่อเดินอยู่หรือวิ่งอยู่จะบวกความเร็ว boost speed ให้เราอยู่ประมาณ 60 ถึง 50 60 ถึง 50 เมื่อเราใส่รองเท้าไปด้วยก็จะความเร็วอยู่ประมาณถึงเกือบ 80 เลย ถ้าเรากินน้ำยาเพิ่มไปด้วย อึ๊บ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 อะไรหน้าอยู่ค่อนข้างไกลเนาะ ตรงนี้ arena ขึ้นยากนิดหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่บืนไม่บืนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชอบมาขัดจังหวะเลยเพื่อน โอ้โห เปลืองเวลาเราไหมเนี่ย โอเค โดนไม่เบิร์นซัดไป2-3ตัว ก็เลือดประมาณนี้เลยเราบัฟยาแล้วก็เตรียมตัวเลย โอเค โอ้
Hello, motherfucker.
ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs. And I'm finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. <laughs> It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it bounce. Mama see the put cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack. And I'ma spend every dime in my money back. Everybody wanna know. If you're ready, let me know.
โอเค เป็นเทคนิคที่ค่อนข้างง่ายเลยสำหรับการสู้มอนตัวนี้ Treasure Bag เดี๋ยวเราขอลองเปิดดูรอบหนึ่ง ว่าเราได้อะไร แส้ ของสาย summon นี่คือแส้ที่ดีที่สุด damage 223 ก็ประมาณนี้เลย แต่ว่าเราขอฟาร์มอีกสักนิดหนึ่งเนาะ เพราะเรายังไม่ได้ Stellar 2 Stellar 2 เราต้องการ1อันหรือ 2 อันก็ได้ แต่ว่าโอกาส drop อยู่ประมาณ 4% ก็ค่อนข้างหลายตัวอยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกรอบ โอเค หลังจากฟาร์มมาทั้งหมด 18 ตัวเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ Stellar 2 ไหมอ๋อใช่ โอกาส drop สัตว์เลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 25% ก็เป็นสัตว์เลี้ยงแบบนี้เนาะ เป็นสัตว์แสง ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าถ้ามีลูกเล่นนิดนึงก็ โอ้ มันแค่อย่างเงี้ย โอ้ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาของมาเก็บก่อนแล้วก็มาเปิด Treasure Bag กัน นี่เก็บไป2เก็บไป เก็บไป นี่ขายทิ้ง โอเค มาลุ้นกันว่าเราจะได้ Stellar 2 ไหมใน1ใน 18 ไปลุ้นกัน โอเค กระเป๋าในนี่ ชึบ หา 18 ถุงไม่ได้ Stellar 2 what 18 ถุงอ่ะพี่ 18 ถุงนะครับพี่ ไม่คิดจะตอบให้ผมหน่อยเหรอ โอ้โห เฮ้ย เหนื่อยใจ ขายเลย นี่เป็นของสายมีรี เดี๋ยวเราก็ไปเช็คอีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอขายของสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คของกัน โอเคเสร็จเรียบร้อยงั้นเดี๋ยวเรามาเช็คไอเทมแต่ละไอเทมกันเลย อย่างแรกนี่เลย ธนูของสาย range อ๋อใช่ อันนี้ต้องใช้เป็นลูกธนูปกติเนาะ ลูกธนูปกติเรามีไหมเอ่ย ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปซื้อ โอ้ที่ชุดลืมเลยที่ชุด ตรงนี้เลย ชอบส่วนหัวแต่มันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะชุดนี้ โอเคงั้นมาดูของสาย melee จะเป็นแบบนี้เลย damage 7,000 7,000นี่ยังไม่ได้ off เนาะเนี่ย นี่ยังไม่ได้ off แล้วก็ยังมาเล่นตรงสายเนาะโอ้โห ทะลุทะลวง โอ้แรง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 มากแรงมาก ต่อไปเป็นแส้แส้เป็นนี่เลยของสาย summon damage 256ก็มี speed ก็แส้มันจะไกลกว่า ชาวบ้านชาวช่องเลย อันนี้จะไกลกว่าชาวบ้านชาวช่องหน่อยนี่เลย จะเห็นอยู่ตรง กำแพงนี่เลยนี่ ไกลกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะนี่ โอเค อย่างต่อมาเป็น ปีก ปีกนี้รู้สึกว่าจะดีตรง ที่มันบินขึ้นเร็วอย่างนี้เนาะ โอ้เร็ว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 มากเร็วมาก อันนี้งั้นเดี๋ยวเราลองเช็คดูเนาะว่า ปีก ที่เราใช้จะบินได้สูงขนาดไหน หรือ ใกล้กว่าปีกไฟนิดหนึ่ง แล้วมาอันนี้ปึ๊บ โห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  แป๊บเดียวเกือบถึงชั้นอวกาศเลย เอาต่อมาเป็นนี่เลย โอกาส drop 100%ที่บินแบบ Infinity นี่เลยถ้าเราเอาใส่ปั๊บแล้วก็มาสลับอันนี้ นี่เลย เนี่ยเราจะบินแบบนี้เลย แบบบินได้ยาวๆแล้วก็จะบวกความเร็วอย่างนี้เลยเนาะฟึบ เมื่อใส่นี้ก็จะเร็วเลยเนาะโอ้โหเร็วเร็วเร็วมากเร็วมากโอ้โห ไหนลองออกสิ ก็เฉยๆ ก็เร็วมานิดนึงเนาะ โอเค แล้วต่อมาเป็นสี สีนี้รู้สึกว่าจะจัดจ้านมากเลยเรา โอเคใส่ ปึ๊บ ใส่ ปึ๊บ โอ้สีจัดจ้าน แต่แอบแสบตานิดหนึ่งแต่ก็สวยสวยสวยใช้ได้เลย ตัวต่อมาธนูเราต้องใช้เป็นลูกธนูธรรมดาเนาะ ลูกธนูธรรมดาลูกธนูธรรมดา ลูกธนูธรรมดา อ๋อใช่อยู่ใต้ดินนี่ ใต้ดินใต้ดินนี่เลย ธนู โอเค เหลือยังดีกว่าครับ อะล่ะเราลองอย่างนี้เลย จะเป็นสีและโปรเจกต์อย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเราใส่กระสุนแบบเมื่อกี้จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ สีเมื่อกี้มันจะมีออกมาแค่เดียวจะเป็นอย่างนี้เลยซึ่ง แนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราลองไปเช็คกับ dummy ดู dummy แต่ใหม่เท่าไหร่ dummy อันนี้เราเป็นกระสุนปกติเนาะ damage เท่าไหร่ โอ้โห 5,000 4,000 ถึง 5,000 แรงนะ นี่ damage 62โอกาส critical strike 18นี่ยังไม่ได้ใส่ตรงสายนะเนี่ย แรงมาก โอ้โห ใช้เล่นใช้เล่นใช้เล่น โอเค แต่ ที่เยี่ยมมาก ที่แย่ที่สุดคือเราฟาร์มและตายไปหลายรอบแล้วก็เราได้มาแค่ตะเกียง เราอยากได้ Stella 2 แต่ Stella 2 โอกาส drop บอกเลยว่า 4% บางคนก็เปิดไป 20 ถุงก็ไม่ drop เนาะโอ้เป็นอะไรที่แย่สุดๆโอ้โห แต่ก็แลกมากับการ drop ตังที่คุ้มค่า โอเค งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะก็ ฟาร์มค่อนข้างนานอยู่เลยทั้ง m p a g e แล้วก็ตีบอส งั้นเดี๋ยวก็ขอชดเชยด้วย การตบบอส ฉลามหรือ Blowfish ก่อนเนาะก็ไฟล์ของเมื่อวานพังยับเลยตอนนั้นกำลัง อัดคลิปเสร็จแล้วก็ไปพวกกินของกินขนมแล้วก็มาดูอีกทีไฟล์พังเละไปเป็นท่าเลย โอเค เปลี่ยนใจละ เราใส่ <laughs> เราเซตเวทดีกว่า ขี้เกียจไม่อยากไปหาแล้วอะ ไม่อยากไปหาแล้วอะ โอ้ยเห็นอย่างนี้แล้วแบบโอ้โหลืมฟาร์มของปั๊บแล้วเรามาดูโอ้ไม่ฟาร์มก็ได้ไม่ฟาร์มก็ได้ โอ้โหท้อใจ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่เราตีบอสอะไรกันเนาะ
Fly everywhere that you can reach. I want to fly everywhere.
Fly everywhere that you can reach. I want to fly everywhere you can reach, that you can reach. I want to fly everywhere. I want to fly everywhere you.